คืนวันนั้น วัดป่าไผ่ปิดเงียบทั้งวัด แต่มีคนเห็นเงาดำเดินวนรอบกุฏิ และหลังคืนนั้นมีคนรอดตายจากกระสุนต่อหน้าทั้งหมู่บ้าน เสียงลมหวีดหวิว ป่าไผ่เสียดสีกัน เหมือนมีใครกระซิบชื่อหลวงพ่อจอม ปีพุทธศักราชที่ไม่มีใครบันทึก หลวงพ่อจอม พระชราผู้ได้ฉายา สุดยอดสายเหนียวแห่งภาคอีสาน นั่งขัดสมาธิบนพื้นดิน ไม่มีพรม ไม่มีอาสนะ เบื้องหน้าคือแผ่นโลหะวางเรียง ธงแดง เงิน นาค และตะกรุดเปลือยที่ยังไม่ลงอักขระ ของทุกชิ้น